ครับมื้อนี้ครับมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อยู่โคราชนะครับเขามาโคราชนะครับก็เลยมาแนะนำนะครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับ ผมบึงตาหลัวนะครับ เฉลิมพระเกียรติร9นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ผม อยู่ใน ตรงติดๆกับอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ ผม วันนี้นะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ ที่ท่องเที่ยวใจกลางเมือง โคราชนะครับ บรรยากาศร่มเย็นนะครับ ผมเป็นสวนสาธารณะนะครับสำหรับ ในการออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะห้ามรถนะครับห้ามรถก็ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับ ผม เป็นลานร่วมใจนะครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับนี่มาออกกำลังกายนะครับ ผมแต่ระวังจักรยานนะครับ เพราะว่า ก็จะเป็นที่จักรยานเขา ปั่นนะครับ ผม อากาศก็ไม่ค่อยร้อนมากนะครับ วันนี้นะครับ ผม โอ้นะครับ มาชมบรรยากาศใจกลางเมืองโคราชเนาะครับ ผมเพิ่นว่าเด้นี่ โอ้ อันนี้ถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ ไม่ได้ลงอีกช่องหนึ่งนะครับ ลงในช่องของ บ้านเฮา Channel เนาะครับบ้านเฮา Channel เนี่ย นะครับ ผมอยู่ตัวเมืองอุบลโอ้ตัว ผมมาแต่อุบลนะครับ มาแต่อุบลแต่ว่ามาโคราชมาเที่ยวโคราชนะครับ เป็น สวนสาธารณะนะครับ ปั่นจักรยานรอบเลยนะครับ ไกลนะครับ แต่ว่าถ้าเดินเนี่ยน่าจะ บ่ได้นะครับ มันไกลแห้งนะครับแต่ฝั่งทางนี้ก็มีฝั่งทางโน้นก็มีนะครับ มีสองฝั่งนะครับ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับ แต่ระวังรถด้วยเด้อระวังรถจักรยาน กล้องอยู่ไหน แต่ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้อากาศยังดีอยู่ ถ้าเดินคงไม่ได้นะครับ ต้องปั่นจักรยานนะครับเด้อ นี่ครับผม อากาศก็ดีเนี่ยครับมื้อนี้บรรยากาศครึมๆนะครับพายุเข้า นะครับโอ้มีนกพร้อมครับ แนะนำเด้อครับใครอยากมาชม น้ำนะครับใจกลางเมืองโคราชนะครับ ผม อยู่บ่ไกลจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ ก็เลยมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอีกนะครับ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำเลยก็ว่าได้นะครับ ผม บรรยากาศนะครับ มาพักผ่อนเนาะครับเนาะ อายสูดอากาศนะครับ บริสุทธิ์เนาะครับ ผม บ้านเฮา Channel ก็มาแนะนำนะครับ สถานที่ หลังจากที่ไปกราบเจ้าแม่ ไปกราบ คุณย่านะครับกราบองค์ย่าโมนะครับก็มา พักผ่อนอยู่สวนสาธารณะนี้ได้นะครับ ผมเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับทาง บ้านเฮา Channel ก็เลยมาแนะนำนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ ผมอยู่โคราชนะครับ ผมประตูสู่อีสานนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนำเลยนะโอ้วันนั้นนะครับ นกมันเข้าไปนะครับ เห็นนกหรือปลามันมุดลงไปในน้ำนะครับ ผม สงสัยเป็นปลาครับ น่าจะเป็นปลาขนาดใหญ่ มุดลงไปหันเมื่อกี้ถ่ายบ่ทันครับ น่าจะเป็นปลาอุ้ยปลาครับปลา อุ้ยปลาตัวใหญ่นะครับ อากาศดีครับวันนี้อากาศดีพูดเพิ่นมาเซลซี่นะครับเพิ่นมาเซลซี่ นะครับผม คือจะเดินมารอบแล้วครับไกลแห้งนะครับพูน นั่นปลาครับโอ้อีสานบ้านเฮาอยู่ใจกลางเมืองก็มีปลานะครับปลาเยอะแยะนะครับผม เพิ่นเลี้ยงมีปลานำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับอีสานบ้านเฮา Channel นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม